สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเป็นเสาร์ที่คึกคักเบิ่งงัวพี่น้องปุ้ยแดงเต็มสนามพี่น้องทะเลวัวเขาว่าแดงเต็มสนามอีหลีมีแต่งัวพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดงัวงามพี่น้องงัวหลายมีทุกสายเด้อพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายงัวเลี้ยงงัวสวยงามมีเบิดทุกสายพี่น้องผู้ใดสนใจเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะสิพาชมเป็นไล่โตไปพี่น้อง อุ้ยสุดยอดสุดยอดงัวมื้อนี้มันหลายเถอะพี่น้องอันนี้โซนแรกเด้อพี่น้องแค่โซนแรกอ่ะเฮาไปโซนอีกโซนนึงเดี๋ยวสิพาไปอีกโซนนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
สดๆครับ
มาเบิ่งงัวงามห้อยค่ำบาดนี้แม่ลูกลูกผู้
ครับ
ลูกสมาตันแท้เนาะ
ครับ
อุ้ยอันนี้ผสมแล้ว
สมสองเดือนครับ
อ๋อใส่พอได้ไหวอ๋อโค้มโตไว้โค้มโตไว้แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยห้าสิบได้เด้อพี่น้องนี่แม่ย่าว่าหลาดใจลูกเบิ่งพี่น้อง
คมโตครับ ครับ ครับ
เบิ่งการใจลูกเนาะลูกงามเนาะเปิดเท่าไหร่โค้มนี่
ครับ ครับ ผมนี่เปิดสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันสองตัวใส่ไว้แล้วพี่น้องสองตัวสามหัวใจเอาไปรุ่นเอาอีกเนาะใส่ไว้แล้วใส่โค้มโตไว้พี่น้องต่อรองได้ได้สามสิบเอ็ดนี่พี่น้อง
ครับ ต่อได้ครับ ครับครับ ต่อรองได้
โอ้ยนี่โค้มแรกพี่น้องแดงจึงคืงได้ลูกไส้เป็นตาตอยอดดีเนาะเป็นตาไปต่อยอดตึงตาเลี้ยงง่ายนี่มัน
ครับ
ตันดี ลูกไส้พอดังอยู่ได้นี่
ครับ
พอหลอดแน่นอนเนาะ
ครับ
อ่าอีกโคมหนึ่งอันนี้ก็ลูกผู้ไม่มาหมานแต่ลูกผู้
ตัวนี้เท่าเจ็ด
โอ้งวดแรกสองหมื่นเจ็ดพันพี่น้องนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นบ่ทันได้ใส่ไว้เนาะ
สองหมื่นเจ็ด
เบิ่งลูกไส้เพิ่นพี่น้องอ่าลูกไส้เพิ่นลูกไส้เป็นตาเอาไปต่อยอดพี่น้องสองหมื่นกับเจ็ดพันแม่เพิ่นโค้งสร้างดีพี่น้อง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอยู่พี่น้องสดๆอยู่เนาะสองหมื่นเจ็ดพันได้พี่น้องโคมนี่ลูกไส้ทั้งสองตัวอันนั้นสามสิบเอ็ด อันนี้ยี่สิบเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยคำใดขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสามห้อยข้ามบ้านโน่นคอขันได้ไงยโสธรเฮาพี่น้องได้มาสองโคม ใหญ่ๆงามๆราคากับเบาๆพี่น้องราคาถูกๆเด้อเป็นตาต่อรองแห้งอันนี้สองเจ็ดพี่น้องอันนั้นสาม
ต่อได้ต่อได้คุณ
สามหนึ่งต่อรองได้ทุกอันสามหนึ่งหรือสามอย่างก็
ฮะ
สามอย่าง
สามสิบสามสิบเอ็ดครับ
เออสามสิบเอ็ดเนาะอ้าวต่อรองได้ทุกโคมเด้อพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อไอ้คำมันมันครับผม
ครับครับครับ ครับ
มาเบิ่งงัวงามห้อยผ่องพี่น้องห้อยผ่องกุดชุ่มเพิ่นได้มางัวงามท้องบ่ครับนี่
ครับผมงัว
ท้องเนาะฮะ
งัวว่ามันสร้างครับ
โอ้ยงัวว่าเป็นสร้างเด้พี่น้องเพิ่นว่า งัวงัวว่าซั่น
งัวครับงัวว่ามันสร้าง
บ่แม่นสร้างปาดโบดแหม
ครับครับ
หูคีบหูพี่น้องโบดเต็มพิกัดแข้งขาพี่น้องโบดเต็มพิกัดโตบักใหญ่สูงร้อยห้าสิบห้าได้ความสูงพี่น้องบ่แม่นสร้างพ่อผ่องเพิ่นว่า พูดอ่ะ อุ้ยหางเครื่องตนโต ผมว่า ห่วยแม่ลูกหรือท้องเดี๋ยวสิถามเพิ่นดู อันนี้แม่ลูกหรือท้องก่อน
ท้องเดียว
ท้องท้องแรกพี่น้องอ๋อท้องท้องอยู่เนาะ
ท้องครับท้องครับสามเดือนครับ
อ๋อท้อง สามเดือนแล้วพี่น้อง
สามเดือนกว่าค่ะที่เขาสี่เดือน
แน่เพิ่นมีเอกสาร
ที่เขาสี่เดือน
ใส่ใส่พอได้ไหมก่อน
บอกกันแล้ว
ใส่พอได้ไหมลูก
อันนี้ผสมโตไว้ค่ะ
อ๋อโค้มโตไว้พี่น้อง
ใช้ใบ
อ่าเพิ่นน่ะพี่น้องอุ้ยพี่น้องผู้ใดตนโตเพิ่นใหญ่ได้พี่น้องท้องสามเดือนแล้วได้พี่น้องผู้ใดบักใหญ่โครงสร้างดีเป็นงัวโครงสร้างพี่น้องผู้ใด อ๋ออ่ะอ้าวลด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  อันนี้บ่พ่อเพิ่นใบเพิ่นแม่นบ่
จ้ะ
อ่าเพิ่นกำลังเบิ่งเอกสารอยู่จังแม่นบ่แม่น
แม่นตัวนี้บ่
<laughs> มันหลายโตเพิ่นได้มา
เออมันหลายตัว
เออเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
อ่ะอันนี้เปิดไปสักเจ็ดค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทแม่บักใหญ่ในราคาทองเลยพี่น้อง
ท้อง
แม่บักใหญ่ในราคาทองเปิดไว้สองเจ็ดพี่น้องใหญ่ งาม โครงสร้างดีเป็นตาต่อยอดดีอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรนี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เก้าแปดเจ็ด
สี่เก้าแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหกค่ะ
เก้าหนึ่งหกพี่น้อง พ่อของง่วงงามเนาะ
ค่ะ
กุดชุ่มเพิ่นได้มา แม่บักใหญ่พี่น้อง
สี่ว่าหาที่คุณละที่สิบเจ็ดที่แปด
ยี่สิบเจ็ด เนาะโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อุ้ยมาเบิ่งสองแม่สาวหน่อยพี่น้องงามงามง่วงงามหลายพี่น้องมื้อนี้เบิ่งคู่นี่ก็งามขออนุญาตลูก ง่วงงามคู่งามคนละแบบตัวนี้งามใหญ่ตัวนี้งามแดง <laughs> อุ้ยมาเบิ่งแม่แดงก่อนพี่น้องแดงจึงคืงแดงอีหลีได้พี่น้องพูดอ่ะ ปาดเบิ่งน้ำไตต้นโตพี่น้องโค้งสร้าง เนื้อหนังมังสามาเต็มพี่น้องงามอีหลีพี่น้อง อันนี้เปิดเท่าไหร่ลูกตัวนี้ สามสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสามหมื่นบาทเพิ่นเปิดไว้ใหญ่เงางามต้นโตดีดีเนื้อหนังมังสาเบิ่งพี่ละพี่น้องลูกพ่อดังสายพัฒนามาแล้วเด้พี่น้องนี่สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้งามเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง แม่ใหญ่ล่ะลูก
เจ้าไปจอดใส่
สามสิบห้าเบิ่งขออนุญาตทางพี่ลูกอุ้ยสามสิบห้าพี่น้อง
พ่อจะไปจอดใส่
อุ้ยท้ายสูงร้อยสี่สิบได้เด้พี่น้องตัวนี้เบิ่งต้นโตการยืนพี่น้องงามพูดอ่ะใหญ่ยาวงามเบิ่งน้ำไตกระชับดีครับพี่น้องพูดอ่ะน้ำไตกระชับดี อ๋อแม่นี่คือการสามสิบห้าป้าโทเพิ่นได้มาสามแม่แม่นี่ก็สามสิบห้าอู้ต้นโตดีดีเนาะสายพัฒนาเบิดพี่น้องอุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง ป้าถ่ายเพิ่น การเลี้ยงการดูแลสุดยอดเลยสายพัฒนาทั้งสามตัวพี่น้องสามแม่สาวสามสิบห้า สามสิบห้ากับสามสิบเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับผม
ตัวนั้นสามหมื่นงามคือกันป้าโทพี่น้องมีแต่สายพัฒนาเพิ่นได้มามาจากไสให้ครับผม
มาแต่สกล
สักฮะ
สกลนครครับ
อุ้ยมาจากสกลนครมาไกลพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดบ้านงัวงามได้มีโอกาสบริการ อ่าชาวงัวจากสกลนครนายห้อยจากสกลนครเพิ่นได้มาสามแม่สาวมีแต่สุดยอดสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าโทรมาต่อรองเอาเบอร์โทรน้องเพิ่นนี่เนาะเอาขออนุญาตครับผม
แปดศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับหกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเก้าสามพี่น้องเพิ่นมาจากสกลนครมาไกลได้งัวงามมาฝากพี่ตอนน้องสามแม่สาวงามๆพี่น้องคันเอาไปเขาคอกทั้งสามตัวนี่อุ้ยตั้งฟาร์มเนาะเขาเรียกว่าชุดตั้งฟาร์มได้เด้พี่น้องโอเคเลย ขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผมโอเคงามอีหลีพี่น้องของเพิ่นสุดยอดสุดยอด มาเบิ่งแม่บักใหญ่ขออนุญาต แม่บักใหญ่เนาะป้าสมาโพดเถอะ
ร้อยห้าสิบบวก
สูงร้อยห้าสิบบวกตนโตบ่ต้องห่วงพี่น้องน้ำเลี้ยงเนี่ยโอ้ยสุดยอด
สาวทองแรก
สาวท้องแรกใส่พอได้ไหม
ใส่พอไอ้เค เอฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งป้าดพอดัง
ห้าเดือนกว่าห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องป้าดท้องแรก โตใหญ่โค้งสร้างสุดยอดแล้วก็ใส่พอดังพอดังแห่งยุคเลยเด้อพี่น้องยุคนี้ก็มีพอนี่แหละพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งต้นโตเบิ่งพี่น้องนมสีเต่าต้นโตดีดีพี่น้อง
โอ้จับได้บายได้
ฮู้ฮู้พี่น้องเชื่องเชื่องนมสีเต่านมงามพี่น้องอ่าเบิ่ง
ประกันตำนี้มาตัวอย่าง
เนาะประกันเบิดทุกอย่างพี่น้องเปิดเท่าใดบ้านี่
เปิดสี่เงินสองพันห้าร้อย
สี่สิบสองห้าร้อย สี่หมื่นสองพันกับห้าร้อยแม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ
สาวทองแรก
อุ้ยสาวทองแหลกต้นโตดีมีตัวเดียวบ่
มีตัวหนึ่ง
โอ้นี่ตัวนี้นี่กระท้องบ่
นี่กระท้องครับ
ปาดย่าวอาลาดพี่น้องแต่ว่าสีกาบไรแน่น้ำไตดีน้ำไตกระชับเขาเอิ้นว่าน้ำไตกระชับตัวนี้เปิดเท่าไหร่
เปิดสามสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าตัวนี้สามหมื่นห้าพันท่อง
พริกแดงสี่เดือน
ใส่เจ้าพริกแดงไว้สี่เดือนแล้วพี่น้องท้องสองนี่เนาะประมาณท้องสองท้องสองเง่าเนาะ
เงา
อัด
เงาวางรถไฟ
ปานรถไฟพี่น้องว่านั่นว่าคือกันหนาใหญ่ยาว สามสิบ ห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้ยแม่บักใหญ่ท้องแล้วพี่น้องใส่เจ้าพริกแดง อันนี้ใส่ เคเอฟสามหนึ่ง
เคสามหนึ่งห้าเดือนกว่า
สี่สิบสอง ห้าร้อยปื๊ดโทรขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์โอ้ยงัวสุดห้อยเสือจาก
ห้อยเสิร์ น้องไม่ไต
น้องไม่ตายเฮานี่ตัวนี้
จังหวัดยะ จังหวัดยโสธรเนี่ยนะครับ
ยโสธรเฮานี่บ้านต้นทอนฟาร์มนี่ตัวนี้เนาะ
ครับ
อยู่ใกล้เพิ่นก็ย้อนเพิ่นมีงัวงามพี่น้องอยู่บ้านน้องไม่ตายเฮาใกล้ๆนี่พี่น้องสุดยอดสุดยอดทายเบิ่งด้วนโดนพี่น้อง นาสนสี่สิบสองห้าร้อยใส่พอดังแห่งยุคโค้งสร้างดีเชื่องเชื่องเอาไปเขาข้อเขาค่ายบ่ต้องห่วงพี่น้องตัวนี้สุดยอดอีหลีอู้สุดยอดสุดยอดอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อมันมานครับผมตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องอ่ะงัวงามเบิ่นพี่น้อง <coughs> ขออภัยพี่เด้อ
เราเป็นว่าว่าธรรมศาสตร์
อ้าว งัวธรรมชาติขาดน้ำเลี้ยง อันเพิ่นไถหน้านี้จากเพิ่นเผาฟางนี้จาก ก็เลยหุ่นจังสี่แหละพี่น้องแต่ว่าสายหูนี่พี่น้อง สีนิ่นๆพี่น้องสีออกสนิมแน่พี่น้องเบิ่งโค้งสร้าง ท้ายร้อยหาสิบหาได้พี่น้องเปิดสายหูพี่น้องสิบห้าพี่น้อง สิบห้าสิบห้าเท่าไหร่ก่อน
สิบหาชื่อแล้วครับ
สิบห้าซื่อๆว่าซั่นปาดเบิ่งงัวใหญ่สิบห้าซื่อๆให้กันลบเพียบพ่อมาซั่นปาดบักผู้น้อยล่ะ
ดูหน่อยสามพันหาครับหมื่น
หมื่นสามพันห้าร้อยบักผู้น้อยพี่น้องอู้ผู้น้อยสายขุนเท่าพี่น้องหมื่นสามพันห้าร้อยนาสนอยู่พี่น้องเอาไปต่อยอดได้ได้นี่ผู้น้อยหมื่นสามพันกับห้าร้อยสิบห้าซื่อๆอันนั้นเอาไปใส่หยาปล่อยลงทงคันมีหยาเนี่ยบ่เงยคอพี่น้องนะบ่หนีไปใส่มันขาดน้ำเลี้ยงเพิ่นเผาเฟืองหนีนี่จากว่าซั่น
มีหอดคนไปแล้วนี่
โอ้ยพี่น้องยโสธรเฮาจะเผากันหลายเด้อพี่น้องมันควันหลายเขาว่า พี เอ็ม สองจุดห้าหลายหลายยโสเฮาอ่ะสิบสามห้าร้อยสิบห้าขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สามเก้าหนึ่งแปด
สามเก้าหนึ่งแปดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้เนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผมโทรมาครับ
อุ้ยมาเบิ่งงัว โอ้ยฝุ่นหลายเด้อพี่น้อง หลายหลาย มาขออนุญาตทักทายหอยลบสวัสดีครับ ทักทายหอยลบ ได้จังได้มาหอยลบมื้อนี้
ได้ แยกลูกในโค้งนี่
เป้ยพี่น้องมาเบิ่งคม
ตัวละหมื่นกว่าหมื่นกว่า
โอ้สามตัวหมื่นตัวเบิดหมื่นเท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นสี่
หมื่นสี่
ตัวนั้นห้องหมื่นหาสิบห้าร้อย
หมื่นห้าสิบห้า
ตัวนั้นหมื่นห้า
หมื่นห้าซื่อๆ
พ่อมีสามหมื่นเอ็ด
โอ้ตัวนี้สามหมื่นเอ็ด
แม่ลูกตัวแม่
แม่ลูกสามหมื่นกับหนึ่งพันสีนิ่นๆพี่น้องสายบ้านๆเฮาแต่ว่าแม่ลูกงามเนาะ
แม่
ลูกใหญ่กว่าแม่งามแหละพี่น้องพร้อมผสมแล้ว
แม่ แม่แม่กันว่าเนี่ยอาจจะ
แม่บ่แน่เพราะว่าลูกใหญ่แล้วอุ้ยสามสิบเอ็ดพี่น้องนี่โคมนี่สีนิ่นๆนี่พี่น้องสามสิบเอ็ดตัวนั้นสิบห้าซื่อๆ
ครับสิบห้า
สิบห้าห้าร้อย
สิบเออแม่น
สิบสี่
แม่น
โอเคห้อยลบได้มากเหมือนมีแต่ราคาเกษตรกรพี่น้องราคาเบาๆ
แล้วก็ เก้าหมื่น
ห้อยลบวัวถูกนะตัวนี้ <laughs> เริ่มถูกแล้วพี่น้องป๊าดโดยเฉพาะคู่นี่พี่น้อง
เริ่มถูกแล้ว ตัวนี้แยกก็ลูกก็ได้
สีดีเออแยกก็ได้เพิ่นว่าสามสิบเอ็ด
ลูกหมื่นสี่
โอ้ลูกหมื่นสี่
ลูกหมื่นสี่แม่หมื่น
แม่ก็สีเหลือสิบเจ็ด
แม่เอาสิบหกก็ได้
อ๋อสิบหกก็ได้เพิ่นว่าป๊าดลดล่ะข้าวเดียวก็ลดล่ะพี่น้องต่อรองได้เด้อฝ้าวโทรมาต่อรองกับห้อยลบได้เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรห้อยลบ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
สองเก้า หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าห้อยรบจากลุ่มภูเข้าพี่น้องได้มาชุดบักใหญ่พี่น้อง สามสิบเอ็ดต่อรองเอาเพิ่นลดล่ะบ่ทันต่อก็ได้ สิบห้า สิบห้า ห้าสิบ อ๋อสิบห้า ห้าร้อยโอ้ยบอกผิดอันนี้สิบสี่โอเคขอบคุณหลายๆเด้อมันมาเนี่ยได้ขายเบิดชุดเลยเด้อ
ครับผม
โอเคครับผม มื้อนี้หลายพี่น้องงัวหลายหลายเห็นงัวงามทางพี่มันตื่นอีหยังบุนี่พี่น้องเพิ่นคุ้มยากยากไปกับยานมันตื่นสิไปบ่นอสิไปเบิ่งบ่นอพี่น้องแต่ว่างัวงามเด้พี่น้องงัวทางพุ่นรถก็หลายมันตื่นรถหรือตื่นคนก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ อ่ะโอ้รถถอยเดี๋ยวย่างไปมันสิตื่นเฮาบ่ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทางพี่พี่น้องอุ้ย พูดอ่ะเพิ่นถือไว้ งามเด้พี่น้อง ตัวนี้มันตื่น มึงหันมันตื่นมันเสด็จมาแม่สาวหน่อยงามงาม มีแต่งามพี่น้องพูดนะงัวเพิ่น มันเข้าสนามใหม่พูดเอาเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสะดวกบ่ ป๊าดแม่สาวน้อยขออนุญาตครับผม เบิ่งพี่น้องเพิ่น <laughs> แม่สาวงามงาม อ่ะ ขออนุญาตสะดวกบ่ครับผม เพิ่นบ่สะดวก <laughs> บ่สะดวกเอาบ่เป็นหยังพี่น้องมาหาหอยมากหอยมากได้จังได้มามื้อนี้ <laughs> ว่าสิไปหางัวงามเพิ่นบ่สะดวกสวัสดีครับหอยมาก อันมึงหันนี้ ย่างกายหอยมากเห็นเพิ่นถือไว้ รถกำลังมากก็เลยบ่ทันกล้าบาดนี้มาเบิ่งพี่น้องชุดบักใหญ่ อุ้ยมีแต่แม่แยกลูกสี่ตัวอ่าอ๋อสองตัวนี้เนื้ออันนี้ คือท้องใหญ่แท้ อุ้ยเป็นตาเอาไปรุ่นเด้พี่น้องแม่นี่บักใหญ่เลยพี่น้องสองตัวสองตัวไล่ละจังไดนี่
ตัวนี้สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นเอ็ด
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้าพี่น้องสองหมื่นเอ็ดโตบักใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งทองเบิ่งพี่น้องเพิ่นแยกลูกมาเอาไปรุ่นเอาบ่แน่เด้ตัวนี้เบิ่งทองมันพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนี้ตัวสายเนื้อล่ะห้อยมาก เพิ่นกำลังต่อรอง ห้อยมากเท่าไหร่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นเก้าสิบห้า
หมื่นเก้าสิบห้าไม่แต่เหนือเนาะ
ครับเนื้อล้วน
ปาดพี่น้องเพิ่นเรื่องจังไดขึ้นมาอ้วนพี่น้อง อุ้ยสองหมื่นโอ้ยลดกะหลาย
ๆรถหลาย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่นครับ
อันนี้สิบเก้าห้าร้อยเนาะห้อยมากเนาะ อันนั้นยี่สิบเอ็ด อันนี้สิบแปดห้าร้อยปื้ยสี่โตพี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆทายไก่บ่ได้มันแน่นเอ้าแน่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 อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยมากเลย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้าครับผม
สามสี่หกห้าพี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองเอาไปต่อยอดได้ทุกตัวเนาะราคามันพอต่อรองเนาะ
แม่นครับถือครับ
โอเคขอบคุณหลายๆประมาณครับผม
ครับผม
เอ้ยมาเบิ่งสั่งผู้ใดนอถือไว้บัดปาดสั่งพี่น้อง สายหูบักใหญ่พี่น้องได้อยู่ร้อยเจ็ดสิบผมว่าเบิ่งแข้งขาตนตัวขออนุญาตเด้อครับผม เกือบลืมขออนุญาตเพิ่นเบิ่งหูพี่น้องสายหูบักใหญ่โค้งสางใหญ่พี่น้องเพิ่นท้องบ่นี่
สมเด็จสองเดือนนี่ละ
อ๋อผสมแล้วสองเดือนบ่ทันประกันพี่น้องเพราะว่าเพิ่งผสมมาโตบักใหญ่เลยเพิ่นเปิดเท่าใดสายหูนี่
สามหมื่น
สามหมื่นซื่อๆปาดมาเบิ่งสร้างสามหมื่นพี่น้องปาดเบิ่งใบเพิ่นพี่น้องใบบักใหญ่พี่น้องแข้งขาต้นโตบ่ต้องห่วงงัวโค้งสร้างพี่น้องสายหูเบิ่งหน้าตาเพิ่นสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ใหญ่ท่วมหัวเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องปาดสามหมื่นซื่อๆได้พี่น้องราคางัวนี่ สามหมื่นบาทสายหูเอาไปใส่พอบามันคุ้มหูได้นี่สุดยอดเด้อพี่น้องโค้งสร้างเพิ่นใหญ่เอาไปใส่พอบามันออกมาบักใหญ่พี่น้อง นี่แหละคือเอาไปผสมเอาไปบีบพี่น้องบีบออกมาได้โตบักใหญ่ละงัวแนวนี้พี่น้อง สามหมื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องสามหมื่นซื่อๆโตบักใหญ่สายหูผู้ใดสนใจสายหูเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องตัวนี้ละตอบโจทย์ได้แข้งขาตนโตปานเพิ่นแยกลูกมาเนาะ
ครับแยก
โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผมสร้างหน่อยพี่น้องปานใหญ่อีหลีพี่น้อง อ่ะย่างต่อพี่น้อง เบิ่งแม่สาวหน่อยมันงามพี่น้องแม่สาวเด้เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
สาวท้องแรกอยู่บ่
พร้อมผสมครับพร้อมหมด
หรือบ่ท่าน พร้อมผสมพี่น้องบุ
เป็นเป็นเป็น
้ย
เป็นขึ้นแล้วล่ะเป็นขึ้นแล้ว
สมาตันนี่พี่น้อง อ๋อเพิ่นเป็นสัตว์แล้วพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเนื้อหนังบ่ต้องห่วงพี่น้องเพิ่นเลี้ยงจังไดคือมาอ้วนเดี๋ยวว่ามันหมูหน่อยพี่น้องป้าดตนโตเพิ่นพี่น้องท้ายสูงร้อยสามสิบได้พี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเปิดเท่าใดแม่อ้วนๆนี่
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นกับห้าพันเบิ่งแข้งขาน้ำไตต่อรองได้พี่น้องสีออกจัดจานอยู่ที่พี่น้องสีเข้ม
ต่อรองได้
แม่น้อยล่ะ
แม่นี่สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองคำว่าแม่น้อยนี่คือใหญ่อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอายุหน่อยกว่าพุ่นอะสูงพี่น้องสูงร้อยสี่สิบได้ถ่ายเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางผุดขออนุญาตทางหน้า สองหมื่นซื่อๆแม่นบ่
สองหมื่นสอง
โอ้สองหมื่นสองพันอันนี้จึง
สองหมื่น
สองหมื่นห้าสองหมื่นสองเด้อพี่น้องจำไหมสองหมื่นห้าสองหมื่นสองพูดน่ะสีพี่น้องโบดเต็มพิกัดเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องบุ้ยโค้งสร้างดีพี่น้องร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเป็นตาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพัฒนาเด้อพี่น้องนี่ อุ้ยตัวนี้น่าสนประกันตำหนิเบิดทุกอย่างเป็นตาเลี้ยงง่ายเนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองสี่สี่สาม
สองสี่สี่สามพี่น้องเพิ่น
ยานพัฒน์ฟาร์ม
เพิ่นมาจากไสก่อน
ยานพัฒน์ฟาร์มครับ
ยานพัฒน์ฟาร์มพี่น้องเพิ่นได้มาเอาไม้สองสอง สองห้าพี่น้องอุ้ยเป็นตาต่อรองทั้งสองตัวเอาไปเขาข้อเขาค่ายเขาฟาร์มบ่ต้องห่วงพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมานครับผมฝ่าวโทรมาต่อรองพี่น้อง อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคึกคักแฮงพี่น้องเบิ่งคนมาซื้อก็หลายคนมาขายเยอะเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อุ้ยสุดยอดสุดยอดบรรยากาศการซื้อการขายงัวมื้อนี้พี่น้อง มีทุกสายเลยพี่น้องมื้อนี้มีทุกสายเพิ่นมีทุกสายสายเลี้ยงสายงัวเลี้ยงสายงัว ขุนสายงัวงาม บ้านสมหวังงัวงามพาเบิ่งสายหูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเพิ่นอ่าใส่ไว้ตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องบ่ทันได้ให้เพิ่นอยู่นะพี่น้องเนาะสายหูเดี๋ยวผมเห็นสายหูอยู่ไกลๆเดี๋ยวสิย่างไป เห็นอยู่ไกลอยู่พี่น้องโครงสร้างคำว่าสายหูคือสายโครงสร้างบักใหญ่เลยพี่น้องงัวใหญ่พี่น้องเนาะ อุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องพูดนะ พูดนะ <laughs> อุ้ย ขออนุญาตครับ เป็นจังไดเปิดตัวใดตัวนี้
เปิดสามเจ็ด
สามสิบเจ็ดป้าดสายหูกระทบพี่น้องโตบักใหญ่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แข้งขาตนโตบ่ทันทองเด้เนาะ บ่ทันทองพี่
บ่มันจังไหนล่ะผมบ่ซื้อมาเนาะจังว่าจังไหน้
โอ เพิ่นซื้อมาสามสิบ สามสิบสามสิบหยังล่ะเพิ่นเปิดไว้สามสิบหยังก่อนล่ะฮึ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันแม่โค้งสร้างพี่น้องแม่บักใหญ่เบิ่งหน้าตาตนโตสายหูกระทบพี่น้อง คำว่าสายหูกระทบคือสายหัวโค้งสร้างพี่น้องอันนี้ซึ่งสายบามัน สายบามันหูจะสั่นลงมาเปิดเท่าไหร่แม่บักใหญ่นี่ สามสิบเจ็ดทอกันพี่น้องสองตัวปาดสูงกับสูสีกันโค้งสร้างคือกัน กะแยกลูกมาทั้งสองคือกันเนาะอุ้ยพี่น้องสามสิบเจ็ดตัวนี้โอ้ต้นโตบามันแนวนี้พี่น้องสายพัฒนาเขาธรรมชาติเด้พี่น้องนี่พูดน่ะเบิ่งต้นโตเพิ่นหน้าหนาย่น <coughs> ป้าโทคือมาจูงยาก <laughs> จนเมื่อย อ่ะเพิ่นมาจากไสฮือ
คนพ้อง
โพนทองร้อยเอ็ดเฮาเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม
เออโทรบ่จำบ่ได้
เออเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้พี่น้องสามสิบเจ็ดทั้งสองตัวเพิ่นได้มาสายหูกระทบกับสายบามันผสมโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องพี่น้องย่างมาอีกทางสายสายนี่เป็นสายงัวโครงสร้างสายงัวเลี้ยงงัวขุนหลายหลายพี่น้องทางพี่บ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่ตัวเพิ่นถือไว้ตัวบักใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่ตัวนี้ ขออนุญาตเพิ่นสิสะดวกบ่แม่ใหญ่แม่งามสายพัฒนาพี่น้องตัวนี้ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง ของผู้ใดน้อเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้ตัวนี้ว่าไว้ ของผู้ใดเฮือในห้อยนี่ เพิ่นผูกไว้เนาะ โอ้เพิ่นผูกไว้ใหญ่งามอีหลีพี่น้องพอดีเจ้าของเพิ่นผูกไว้ น่าจะได้ขายแล้วมันตัวใหญ่ <laughs> เอามาเบิ่งสายเท่า สายเท่างามๆพี่น้องแม่สาวน้อยสายเท่าแน่ส้นกัน <laughs> ขออนุญาตครับผม อันคือมางามแต่แม่สาวหน่อยเนาะเท่า เท่าโบดพี่น้องเท่าโบดเต็มพิกัดแม่สาวหน่อยต้นโตดีดีโค้งสร้างดีพี่น้องงัวตัวนี้ บามันลูกผสมสายโบดสายเท่าพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่หน่อยนี่เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไปสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพันนะบ่ป้าดพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้อง
ไปเฮ็ดแนวไว้ดอก
โอ้เนาะเป็นตาเอาไปเห็ดเนี่ยมันดีเนาะสีสันดีดีพี่น้องพูดอะต้นโตดีย่าวาลาด สายเทาน้ำไต้ก็ดีแข้งขาดีเบิดพี่น้อง เป็นตะเปียวเป็นตะของเป็นตะเอาไปเลี้ยงพี่น้องหนึ่งหมื่นสามพัน
เปิดไว้
ว้ายพี่น้องเป็นตะต่อรองต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
โอเคเพิ่นมาจากไสครับผม
เอาแต่ปัดติว
ปาติ้วเฮาเอาค่อยขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสามพี่น้องฟ้าวโทรมาเดี๋ยวว่าท่านเพิ่นได้นี่เพราะว่าราคานี่มันพอต่อรองเนาะเป็นตาเอาไปเลี้ยงมันงามพี่น้อง งามงามลูกบามันลูกพ่อดังลูกพ่อหลอดแน่นอนตัวนี้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมได้มาหลายตัวอยู่บ่
สามสี่ตัวครับ
โอ้สามสี่ตัวอันนี้ก็แม่น
แมน
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้บ่
ครับผม
เปิดไปซ้ำกัน
อ่ะพี่น้อง โอ้ อีหลีบ่ปาดใหญ่กว่าละเปิดไปซ้ำกันพี่น้องสิบสาม ท่อกันปาดโทษพี่น้องนี่แม่นี่ใหญ่ได้พี่น้องแต่ว่าสีออกกาบไหลพี่น้องสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเนี่ยโอเคเลยพี่น้อง นั่นแม่นอยู่บ่แม่น้อยนั่น
แมน
ตัวนั้นเท่าไหร่บ้านี่
เปิดไปสิบห้าร้อย
สิบห้าพี่น้องต้นนั้นมันสีมันแดงจัด หนึ่งหมื่นกับห้าพันพี่น้อง เออสิบห้าร้อยนี่คำว่าสิบห้าร้อยขึ้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องโอ้โทษโทษ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้แม่นั่นพี่น้องสีแดงจัดจ้านแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่ต้นนั้นเนาะต้นนั้นขาดน้ำเลี้ยงแน่แต่ว่าสีนั่นเป็นตาเลี้ยงพี่น้องนั่นสีเท่าเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะบักใหญ่บ่แม่นตัวบักใหญ่นี่ บ่แม่นเนาะมันใหญ่เพิ่นว่าเอาเพิ่นเอามาแต่ประมาณเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมรุ่นพิมพ์นิยมเพิ่นได้มาพี่น้อง อ่ะทบทวนเบอร์โทรอีกนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสามเพิ่นมาจากปาติวพี่น้องเพิ่นได้มาสามแม่น้อย
คุณไปถามอีกคุณเบอร์เพิ่น
อ่ะโอเค ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดครับ
หกเจ็ดสองเจ็ดแน่บ่ถือไว้นี่บ่
โทรเขาสองเบอร์นี่นะครับแม่นเบอร์นี่แหละครับ
เออโทรเขาสองเบอร์แมนเบิดมาเบิ่งตัวนี้
แม่นครับ
เป็นจังไดโคมนี่
ตัวนี้โคมนี่เปิดไปสามสิบหกห้าร้อยครับ
สามสิบหกห้าร้อยโคมนี่ได้พี่น้องลูกผู้แม่บักใหญ่ลูกลูกกับบ่บ่หน่อยได้พี่น้องลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง
แล้วแต่ว่าหันจักกี่พันบ่พัน
อ๋อเพิ่นผสมแล้วเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าโอ้สองตัวได้พี่น้องลูกนี่เอาไปต่อยอดได้
ซื้อแต่แม่ก็ขายครับ
ซื้อแต่แม่ก็ขาย
แม่นซื้อแต่แม่ก็ขายซื้อแต่ลูกก็ขาย
คันแยกแม่เท่าไหร่
ถ้าอยากแม่ก็ สองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นกับห้าพันพี่น้องลูกก็สิเหลือเท่านั้นเนาะ
เหลืออยู่หมื่นเอ็ดครับ
เหลือเหลืออยู่สิบเอ็ดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพูดตัวบ่น้อยเด้พี่น้องลูกมัน ทั้งหมดสามสิบหกโอเคเบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบอร์เก่าเบอร์เดิม
จากปลาติวเพิ่นใดมาชุดบักใหญ่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ผมครับมัน
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นใดพี่น้อง
แต่เหลืออีกบาง
อันนี้ก็
ตัวนี้แปดพัน
แปดพัน
หมื่นแปด
หมื่นแปดตัวนี้
หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้า อุ้ยพี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันกับหนึ่งหมื่นเก้าพันชุดนี้พี่น้องชุดนี้ก็พอเอาไปต่อยอดได้เอาไปขุนต่อเอาไปเขาข้อขุนเนาะได้เลยเป็นตาได้กำไรมันบ่ตัวหน่อยได้พี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งราคาก็ย่อมเยาราคาเบาๆคือกัน สิบแปดสิบเก้าพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง สี่สี่
ห้าห้า
ห้าห้า
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสามเพิ่นมาจาก
มหาชนะชัย
มหาชนะชัยงัวมาจากมหาชนะชัยพี่น้องพี่นะ คู่นี่เอาไปเขาคอกขุนบ่ขาดทุนเพราะว่าราคามันพอต่อรองราคาพอเอาไปต่อยอดได้เอาขอบคุณหลายๆมาฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับผมอ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ก็ได้ประมาณนี้คลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะ ก็คงสิพอๆกับพ่อน้องเพียงเพียงคอยพ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกัน สวัสดี